และนี่นะก็คือสกินใหม่ของนาครอสนะครับที่มีชื่อว่า My Skin Nakroth ที่แจกฟรีกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะฮะรูปแบบการเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนดูแบบอลังการไหมอลังการงานสร้างนะดูจากรูปทรงแล้วดูดีมีสไตล์พอสมควรนะครับซึ่งสกินนี้ย้ำอีกทีว่ามีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวนี่ดูเอฟเฟกต์การเข้าเกมจะไปนะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุก
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาทฮีโร่เยอะ rune ครบ สกิน rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินใหม่ของนาครอสนะครับที่มีชื่อว่า My Skin Nakroth นะครับซึ่งเป็นสกินที่แจกฟรียกเซิร์ฟนะทุกคนนะครับเรียกได้ว่าทุกคนได้กันหมดนะครับแค่เพียงทำกิจกรรมตามที่เจมบอกในหน้าแรกทุกคนก็คือการแชร์กิจกรรมนี้ออกไปเนี่ยนะครับโดย สกินนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับไม่เชื่อจริงๆทุกคนนะครับผมไปดูในเพจ Garena RoV Thailand มาแล้วนะครับเขาบอกว่ามีการแจกสกินนี้ซึ่งสกินนี้มีเอฟเฟกต์สกินด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหมีนาคอสเนี่ยบอกเลยนะว่าหวานเจี๊ยบโอเคเราไปดูกันสกินกันเลยว่าสกินเป็นยังไงไปดูกันเลย let's go ไป และนี่นะก็คือสกินใหม่ของนาครอสนะครับที่มีชื่อว่า My Skin Nakroth ที่แจกฟรีกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะฮะรูปแบบการเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยทุกคนดูแบบอลังการไหมอลังการงานสร้างนะดูจากรูปทรงแล้วดูดีมีสไตล์พอสมควรนะครับซึ่งสกินนี้ย้ำอีกทีว่ามีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวนี่ดูเอฟเฟกต์การเข้าเกมจะไปนะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคน oh my god เอาเป็นกีตาร์เลยทุกคน นั่นจะเป็นกีตาร์แล้วผมนี่โมเดลในเกมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกับนาครอสสกินสีเขียวเหมือนกันนะในสกินเขียวอะนะครับผมเอฟเฟกต์ธรรมดาจะเป็นแบบนี้ทุกคน oh my god เชสเอ้ยแจกฟรีอ่ะเนี่ยเอาจริงๆ <laughs> ขายก็ไม่โกรธนะทุกคนจริง แล้วคือเมนนาครอสใน RoV เยอะมากนะบอกตรงนะผมคนเล่นนาครอสใน RoV เยอะมากนะครับดูดิเอฟเฟกต์ธรรมดาเจลเยล เบรลเดล passive โบกมาโอ้โห นี่ไงล่ะ เนี่ยโอ้โหดูไม่ธรรมดาทุกคนสำหรับสกินนี้ของนาครอสนะครับสกินแจกฟรียกเซิร์ฟนะไม่ธรรมดาที่เป็นสกิลปุ้มโอ้โหได้เรื่องอ่ะก็ได้เรื่องอยู่นะสกินนี้ของนาครอสนะครับผม ได้เรื่องเลยอ่ะ ultimate skill เอฟเฟกต์วับน่าจะไม่มีนะเป็นแค่เป็นสกินในระดับ limited สีส้มไม่เฉยแต่สำหรับผมมองว่าแค่แจกฟรีเนี่ยประมาณนี้ผมว่าคุ้มแล้วเมนาครอสจะได้มีฮีโร่มีสกินเล่นสักทีนะไอ้ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า09นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเต็ม10ให้สกินแจกฟรีสกินนาครอสนี้เท่าไหร่ก็สามารถบอกกันได้นะส่วนสำหรับอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวค่อยไปอ่านกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครดูจบนะครับก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราจะแจกวอลพาร์กันอีกแล้วนะสำหรับใครที่ยังอยู่นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะสุ่มแจก1คนกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีหลายๆคนที่มาก็ยังตามๆกันอยู่ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมไอ้ผี ตัวปลอม โทษทีครับผม เราเปิด ultimate skill ใจเย็นใจเย็น
Let's go.
ลูดราส เบอร์รี่นี่ไงล่ะ
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ราสเบอร์ รี่
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
หลอนลิง ด้วยหลอนลิง
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
เอ็กซ์ เปกโต เอ็กซ์เปกโต พราโทนม
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยแปลกแปลก แปลกแต่ได้อยู่ แล้วโอ้โห
Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
ละทันจริง อ่ะ โอ้ย จริงเขาเรียกว่า
I'm going on a trip and I don't plan to visit.
ชิปชิป ละชิป ชิปโอ้โห
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all.
ตกอีก โอ้ชีวิตอะโดนคืน
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
เดี๋ยวเราเติมไว้ ลิงบ้านนะทุกคน
And we all got
อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่รู้แต่ภาพตัดมาผมได้คิวแล้วนะ แฟนผมหล่อมากเลยอ่ะแฟนคุณคือใครฮะแฟนคุณคือใครบอกมาเลยฮะ เฮ้ย เฮ้ย แฟนผมมาสาวรอบสองอาตูเน่อีกแล้วอ๋อสวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยหล่อเยอะเลยนะฮะ เอ็กซ์เปกโตนี่ไงล่ะเอ็กซ์เปกโตไงล่ะดูชื่อท่าด้วยธรรมดาที่ไหนบอกไป ไว้ก็คงจะต้องลา